สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธิดาทาโร่ Love Tarot นะคะ random วันนี้เราจะไปถามไพ่กันดูชัดๆสิว่าใครที่เขากำลังแอบสนใจเรื่องราวของคุณ คิดถึงคุณแทบไม่ไหวจนแอบไปเช็คไปดูดวงเรื่องของคุณมา และสุดท้ายมันยิ่งทำให้เขามั่นใจชัดเจนเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอย่างดีมากๆ เราจะไปถามไพ่กันดูชัดๆเลยนะคะ ขออนุญาตเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณเพื่อเปิดพลังงานตัวตนของคุณในตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง ขอให้เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนางฟ้าโปรดบอกให้ตรงให้ใช่ด้วยนะคะ ไพ่สามารถดูได้ทุกธาตุทุกราศีถ้าเรื่องราวที่ธิดาอ่านนะไพ่มันตรงกับคุณคลิปนี้เป็นของคุณ พลังงานอาจจะสลับตัวตนกันได้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ ที่เพื่อนๆกดเข้ามารับชมคลิปนี้ไพ่มีแรงดึงดูดกับคุณจริงๆนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด subscribe คอมเมนต์พูดคุยที่น่ารัก เพื่อเป็นกำลังใจให้ธิดาด้วยนะ ไปดูพลังงานตัวตนของคุณในตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง Queen of Pentacles พลังงานตัวตนของคุณที่ผ่านมาไม่รู้เป็นยังไง แต่วันนี้คุณกลับมาโฟกัสที่ตัวเองได้แล้วจริงๆ คุณกลับมาให้เกียรติเห็นคุณค่าในตัวเอง คุณกลับมาพัฒนายกระดับจิตวิญญาณจิตใจของตัวเองให้สูง นี่แหละนะ มันยิ่งทำให้คุณมีเสน่ห์เลอค่าทรงคุณค่ามากมายเลยทีเดียวแหละนะ เราจะไปถามไพ่กันดูชัดๆสิว่า ใครแอบไปดูดวงเรื่องของคุณและสุดท้ายมันยิ่งทำให้เขาเข้าใจชัดเจนทุกสิ่งทุกอย่างในความสัมพันธ์เป็นอย่างดีมากๆ ขอให้ไพ่โปรดบอกให้ตรงให้ใช่ด้วยนะคะ Eight of Wands เป็นพลังงานใหม่ๆ คนคนนี้เขาสนใจอยากรู้เรื่องราวของคุณ เขารอสถานการณ์บางอย่างเพื่อที่จะเข้าหาคุณอยู่นะ เขาอยากรู้จักอยากพูดคุยกับคุณให้มากกว่านี้ คนคนนี้เขาแอบไปดูดวงเรื่องของคุณมาแน่ๆ เพื่อให้เขาได้มั่นใจชัดเจน และเขาจะเข้ามาในชีวิตของคุณ เพื่อที่จะเข้ามาเริ่มต้นเรียนรู้สานสัมพันธ์กับคุณนั่นแหละ อ้าวมีเดทเข้ามา และมันมีพลังงานเก่าๆ พลังงานเดิมๆ คนรักเก่าของคุณที่เขาเคยจบความสัมพันธ์กับคุณไปแล้ว คนคนนี้เคยทำร้ายจิตใจทำร้ายความรู้สึกของคุณอย่างแสนสาหัสด้วยซ้ำเนี่ย มีเลือดคราบเลือดอยู่บนมีดดาบอยู่เลย หรือไม่เขาแทงข้างหลังคุณอย่างคุณแหละ ในตอนนี้เขาคิดถึงคุณ เขาอยากรู้เรื่องราวของคุณ เขาอยากรู้การใช้ชีวิตการเป็นอยู่ในแต่ละวันของคุณ เหมือนคนคนนี้เขาไปดูดวงเพื่อที่อยากจะรู้ว่าคุณมีใครใหม่หรือยัง เพราะเขาอยากกลับเข้ามาเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งนั่นแหละ เนี่ย Death ทุกคน เอ้ย ขอโทษนะคะ The Tower มีทั้ง Death ทั้ง The Tower เป็นพลังงานคนรักเก่าของคุณสูงมากๆ พวกคุณน่าจะมีประเด็นการจบกันไม่ค่อยสวย มีเรื่องราวสถานการณ์ที่รุนแรงเป็น toxic เลยแหละนะ บ้านโดนไฟไหม้แบบกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวตั้งหลักรับมือกับมันเลย ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นปุบปับ มันทำให้พวกคุณร้อนอกร้อนใจอยู่ด้วยกันไม่ได้ ต่างคนต่างไปแยกย้ายคนละทิศละทาง บางคนมีลูกด้วยกันแล้วนะเนี่ย คุณจูงมือลูกของคุณลุกขึ้นมาสู้ก้มหน้ายอมรับกับสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น คุณก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขจัดการอะไรได้คุณได้แต่สู้ไปข้างหน้าเพื่อลูกของคุณนั่นแหละ โหน่าจะเรื่องมือที่สามจริงๆด้วยทุกคนทำไมแรนดอมเนี้ยคุณโดนมาหนักมากๆโดนทำร้ายจิตใจอย่างไม่มีชิ้นดีแสนสาหัสจริงๆด้วย เรื่องบุคคลที่สามเข้ามาเพิ่มเข้ามาวุ่นวายนี่แหละทำให้พวกคุณมีประเด็นกันไปหรือมีเรื่องสามดาบมือที่สามรักสามเศร้าทำให้คุณเสียใจผิดหวังเหมือนหัวใจโดนมีดดาบทิ่มแทงแสนเจ็บปวดทุกข์ทรมานจิตใจมากๆคุณโดนเหยียบย่ำน้ำใจมาหนักหน่วงเลยแหละนะเนี่ย โหทุกคนจะให้พูดยังไง Death The Tower สามดาบสิบดาบโห ตามที่ธิดาอ่านมาแน่นอนเลย ทำไมเขาต้องทำร้ายความรู้สึกของคุณได้ขนาดเนี้ยสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับคุณน่ะมันทำให้คุณกลัวความรักไปเลยคุณไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่เพราะคุณกลัวความสัมพันธ์แบบเดิมๆเรื่องราวเดิมๆที่มันเกิดขึ้นกับคุณนี่แหละมันทำให้คุณไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่สักที มันยังเป็นแผลสดที่เกิดขึ้นในใจของคุณ คุณก็ยังไม่สามารถที่จะเยียวยารักษามันได้มันเป็นปมในใจของคุณแล้ว แรนดอมหัวข้อวันนี้ธิดารู้สึกน้ำตาซึมเหมือนจะร้องไห้คุณโดนมาหนักหน่วงจริงๆนะทุกคนคุณโดนทุกสิ่งทุกอย่างเหมือน เป็นสงครามทางความรักเป็นสงครามชีวิตเกิดขึ้นได้เลยน่ะ แต่คุณไม่ต้องห่วงไม่เป็นไรหรอกนะทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอุปสรรคปัญหาของคุณที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันกำลังจะจบสิ้นไปหมดทุกอย่างแล้วต่อจากเนี้ยฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ดวงชะตาของคุณมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นแน่นอน สู้ๆนะธิดาเป็นกำลังใจให้นะคะ คือธิดาก็เข้าใจนั่นแหละนะกว่าคุณจะฟื้นได้ ถ้าใครไม่โดนกับตัวก็ไม่รู้แต่คุณต้องรีบลุกขึ้นมายืนหยัดสู้ด้วยตัวของตัวเองคุณกลับมาพัฒนากลับมารักตัวเองให้ไว ไม่ว่ายังไงแล้วคุณต้องกลับมาพัฒนาศักยภาพในการใช้ชีวิตของคุณไปต้องเป็นอย่างดีมากยิ่งขึ้นคุณอย่าได้จมปักอยู่กับอดีตเลยที่มันเลวร้ายเลยนะไม่ว่ายังไงแล้วชีวิตของคุณ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้น King of Cup อะทุกคนไพ่บอกว่าคุณกำลังจะเจอคนใจดีเขาจะเข้ามาเยียวยาจิตใจของคุณเขาจะเข้ามารักคุณด้วยความจริงใจบริสุทธิ์ใจเขามีความมั่นคงหนักแน่นกับคุณมากๆเขาน่าจะรอคอยอะไรสักอย่างรอสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างให้มันลงตัวชัดเจนมั่นใจและเขาจะเข้ามาเริ่มต้นกับคุณแน่นอนหรือไม่ชัวร์เลยคนคนนี้ที่ผ่านมาเขาทำร้ายความรู้สึกของคุณเอาไว้อย่างหนักหน่วงมากๆเคยบอกเลิกคุณเคยเดินหันหลังจากคุณไปเองด้วยซ้ำแต่ทำไมไปไม่รอดน่ะ เขาไปดูดวงเรื่องของคุณมามันยิ่งทำให้เขาคิดถึงคุณหนักมากๆเขารักคุณมากมายในตอนนี้เขารอคอยเป็นเวลาที่จะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณเขาไม่เคยที่จะสามารถลืมคุณได้คนคนนี้เขายังมีความรักกับคุณเสมอมาด้วยนะ ยิ่งในตอนนี้มันทำให้เขาชัดเจนแน่ใจเกี่ยวกับเรื่องของคุณมากๆแล้วยิ่งทำให้เขาอยากเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณให้ได้เขาอยากกลับมาเริ่มต้นเรียนรู้กับคุณอีกครั้งเพราะเขารักคุณคือทุกคนมันมีพลังงานเก่าสูงมากๆทั้งนั้นที่ดาขอความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาด้วยนะ ในตอนนี้คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาคะ Seven of Wands คุณก็บอกว่าที่ผ่านมาคุณสู้ต่ออุปสรรคปัญหาหลายอย่างด้วยตัวเองเพียงลำพังอ่ะคุณก็เหนื่อยเหนื่อยกายเหนื่อยใจเลยแหละนะแต่คุณก็ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาง่ายๆเหมือนกันคุณก็สู้ก้าวไปข้างหน้าเพื่อโฟกัสที่หน้าที่การงานความมั่นคงความสำเร็จของตัวเอง คุณก็ยังเฝ้ารอคอยคนคนนี้อยู่เหมือนกันนั่นแหละนะถึงแม้เขาจะทำร้ายความรู้สึกของคุณขนาดไหนก็ตามคุณสามารถรอคอยเขาได้อยู่เสมอคุณก็ยังมีความรักความปรารถนาดีต่อเขามากๆคุณอยากเดินทางไปพบไปเจอเขาหรือไม่คุณก็อยากให้เขาเดินทางมาพบมาเจอคุณกลับมาอยู่เคียงข้างคุณแบบนี้ไม่ต้องจากคุณไปไหนแล้วได้ไหม คุณก็ยังรักเขาอยู่เหมือนกันนั่นแหละนะ The Hierophant พวกคุณเป็นคู่กันนะ คุณก็รับรู้ได้ว่าเขาคือพลังงานเนื้อคู่ของคุณคุณจึงสามารถรอคอยเขาได้อยู่เสมอเขาก็ยังเป็นคนที่ใช่เป็นคนที่คุณอยากสร้างอนาคตครอบครัวที่มั่นคงไปด้วยกันพวกคุณเป็นคู่ที่จะได้กลับมาแต่งงานกันแน่ๆพวกคุณจะได้กลับมาคืนดีกันอย่างแน่นอนนั่นแหละนะคู่ที่ถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำหนดมาเพื่อเป็นของของคุณนั่นแหละไม่ว่ายังไงแล้วเขาจะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณพวกคุณจะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งแน่นอน The High Priestess ความสัมพันธ์ของคุณและเขาที่พวกคุณมีกันและกันอยู่แล้วแต่เขานั่นแหละแอบไปทำอะไรลับหลังแอบปิดบังซ่อนเร้นคบซ้อนมีมือที่สามเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์ทำให้คุณจับได้คุณจับได้ด้วยเซนส์ด้วยสัมผัสของคุณนี้แหละและแบบกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวด้วยซ้ำมันจำเป็นต้องให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณต้องยุติกันไปจบกันไปช่วงเวลาที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณมันได้สอนคุณหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกันนะจนคุณพยายามทำความเข้าใจตื่นรู้และปล่อยวางให้มากขึ้น ตัวคุณน่าจะมีเซนส์มีสัมผัสมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำมากๆด้วย Temperance คุณก็ไม่สามารถที่จะเลิกรักเลิกคิดถึงเขาได้เหมือนกันสายสัมพันธ์ของพวกคุณมันเชื่อมกันเอาไว้อยู่เพราะพวกคุณเป็นพลังงานเนื้อคู่ไงทุกคนถึงแม้เขาจะทำร้ายจิตใจเราขนาดไหนก็ตามคุณก็สามารถอภัยคนคนนี้ได้อยู่เสมอแต่คุณอยากให้เขาถ้าจะกลับมาครั้งนี้อยากให้เขาเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ดีขึ้นมีศีลธรรมมีศีลเสมอกับคุณเข้ามาทำทุกสิ่งทุกอย่างในความสัมพันธ์นี้ให้มันถูกต้องชัดเจนมีแค่คุณและเขาอยู่เคียงข้างกันอย่างมีความสุขอย่ามีมือที่สามเข้ามาเลยนะนะอย่าทำร้ายจิตใจทำร้ายความรู้สึกของกันและกันอีกเลย เพราะเขาก็ยังเป็นคนที่คุณรักมากมายเหมือนกันนั่นแหละ Victory และชัยชนะเป็นของคุณน่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่ายังไงแล้ว อุปสรรคปัญหาของพวกคุณมันจะจบสิ้นลง คุณจะได้รับชัยชนะ คนคนนี้เขาจะเข้ามาทำทุกอย่างในความสัมพันธ์นี้เพื่อที่จะชนะใจคุณให้ได้ เพื่อที่จะอยู่ในชีวิตของคุณให้ได้ เพราะยังไงแล้วพวกคุณก็หนีกันไม่พ้น มันเป็นการจบเพื่อเริ่มต้นกันใหม่ มันเป็นการจบเรื่องราวสถานการณ์เลวร้าย จบจากคู่วิบากกลายเป็นคู่แท้ ต่อจากนี้มันจะมีสัญญาณที่ดี มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในเส้นทางชีวิตคู่ของพวกคุณเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน Victory และชัยชนะเป็นของคุณยังไงแล้ว คุณจะมีความสุขสมหวังแน่ๆ แล้วคนคนนี้เข้ามาเพื่อคุณ เขาเป็นของของคุณอยู่แล้ว เมื่อถึงเวลาที่ใช่ยังไงแล้ว เขาก็จะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณ พวกคุณจะได้แต่งงานกันด้วยนะ พวกคุณจะได้กลับมาอยู่เคียงข้างครองคู่กันอย่างมีความสุข เป็นครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์แบบไปด้วยกันอย่างแน่นอน ธิดาขอความรู้สึกของเขาด้วยนะ ในตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะ ธิดาขอชัดๆเลยนะ โห เขารักคุณนะสิ เขามั่นคงกับคุณมากๆ คนคนนี้เขาจะกลับมาแต่งงานสร้างครอบครัวที่มั่นคงกับคุณ ถึงสิบถ้วยเลยนะ เขามีความมั่นใจชัดเจนในความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอน เขามีความปรารถนา มีความต้องการที่จะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณให้ได้ โห พวกคุณจะได้กลับมาคืนดีกันนะเนี่ย ส่องเหรียญขึ้นมา คนคนนี้เขาจะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณ เขาจะกอดคุณเอาไว้อย่างแน่น เขาจะไม่ยอมจากคุณไปไหนแล้วแน่นอน Queen of Pentacles คุณมีค่าเลอค่า มีผล มีอิทธิพลต่อใจเขาที่สุด คนคนนี้ถ้าไม่มีสถานการณ์เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของพวกคุณ ถ้าพวกคุณไม่จบกันไปแล้ว เขาจะไม่รับรู้ไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วเขารักคุณเพียงคนเดียว รักคุณมากมาย เขารักคุณที่สุด คุณคือคนที่เขาจะสร้างอนาคตครอบครัวที่มั่นคงไปด้วยกันนั่นแหละ เรื่องที่เกิดขึ้นร้ายๆมันแฝงไปด้วยเรื่องดีอยู่เสมอ ไม่ว่ายังไงแล้ว คนคนนี้เขาเข้าใจความรู้สึกของตัวเองเป็นอย่างมากแล้ว คุณคือคนที่สำคัญในชีวิตของเขา นี่แหละนะคะ พวกคุณมีสถานการณ์ Tower กันไป มันยิ่งทำให้เขารับรู้เข้าใจความรู้สึกความต้องการของตัวเองมากๆแล้ว เขารักคุณเพียงคนเดียว และคุณคือคนเดียวที่เขาจะกลับมาแต่งงานสร้างอนาคตครอบครัวที่มั่นคงไปด้วยกันไม่จากคุณไปไหนแล้วแน่นอน มันน่าจะเป็นผลที่คุณกลับมารักตัวเอง คุณกลับมา balance ปรับกลับมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง กลับมาเยียวยาจิตใจของตัวเองได้เป็นอย่างดี ในตอนนี้คุณดูดีมีเสน่ห์มากๆ มันยิ่งทำให้มีแรงดึงดูดไปกระตุ้นพลังงานเนื้อคู่ของคุณนั่นแหละ เพราะเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณ มันยิ่งทำให้เขาอยากกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณให้ไวยิ่งขึ้น ความสัมพันธ์ที่ผ่านมามีความวุ่นวาย มีอุปสรรคปัญหาหลายสิ่งหลายอย่าง มีคนอื่นเข้ามาไม่เห็นด้วยก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะจบสิ้นไปแล้วแหละ Strength นี่ไง ความที่พวกคุณชอบเอาชนะกันไม่เข้าใจกันไม่ยอมกันง่ายๆความที่พวกคุณแตกต่างกันนี่แหละมันเลยทำให้พวกคุณไม่สามารถอยู่ในชีวิตของกันและกันได้มันจึงมีสถานการณ์ที่มีบททดสอบที่หนักหน่วงมีอุปสรรคปัญหาทำให้พวกคุณเดทกันไปตบกันไปมีเรื่องราวหลายสิ่งหลายอย่างให้พวกคุณได้จัดการแก้ไข มันจึงจำเป็นต้องมีสถานการณ์แยกจากกันแยกจากเพื่อกลับมาทบทวนกลับมาอยู่กับตัวเองกลับมาแก้ไขจัดการทุกสิ่งทุกอย่างเอาประสบการณ์ที่ผ่านมามาเป็นบทเรียนสอนให้คุณมีการพัฒนาตัวเองกลับมาพัฒนาศักยภาพของตัวเองให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นเมื่อพวกคุณเติบโตเมื่อถึงเวลาที่ใช่แล้วยังไงพวกคุณจะได้วนกลับมาอยู่ในชีวิตของกันและกันกลับมารักกันครั้งนี้พวกคุณจะเข้าอกเข้าใจพวกคุณจะเข้ากันได้เป็นอย่างดีมากๆและคนคนนี้เขาจะกลับมายอมคุณเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่เขาจะได้อยู่เคียงข้างคุณเพราะเขารักคุณมีความรักที่มั่นคงหนักแน่นกับคุณมากๆเลยทีเดียวแหละนะ แฮงแมน คนคนนี้เขาคิดมากคิดเยอะเรื่องของคุณเพราะเขาทำกับคุณไว้เยอะเขาก็ไม่สามารถที่จะเอาคุณออกจากหัวได้เลยคนคนนี้เขาตื่นรู้รับรู้เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเขาคิดทบทวนมาเป็นอย่างดีมากๆจนทำให้เขากลับมาทรมานตัวเองให้หัวอย่างอย่างเงี้ยคนคนนี้เขาน่าจะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอย่างดีมากๆแล้วแหละ เขาชัดเจนต่อความรู้สึกความต้องการของตัวเองมากๆยิ่งไปดูดวงมันยิ่งทำให้เขาแน่ใจแล้วแหละว่าคุณคือคู่เขาแต่รอจังหวะรอโอกาสรอสถานการณ์ที่มันเลวร้ายเนี่ยที่มันไม่ยังไม่ลงตัวที่มันยังไม่ได้เคลียร์ตรงนี้ให้มันจบสิ้นก่อนไม่ว่ายังไงแล้วเขาจะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณอีกครั้งแน่นอนนี่แหละนะคือพลังงานคนเก่าคนเดิมคนที่ทำร้ายจิตใจคุณอย่างแสนสาหัสนี่แหละ เขาไปจากคุณไม่รอดเพราะพวกคุณเป็นพลังงานที่มันเชื่อมกันเอาไว้อย่างเหนียวแน่นเขาจึงจะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างทุกวิถีทางเพื่อที่จะเอาชนะใจคุณให้ได้นั่นเอง เราจะไปถามไพ่กันดูชัดๆสิว่าถ้าพวกคุณสองคนได้กลับมาคืนดีกันแล้วแนวโน้มความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นไปในทิศทางไหนคะ Five of Pentacles เขาจะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณแล้วแหละไม่ปล่อยให้คุณอยู่เดียวดายอ้างว้างอีกแล้วคนคนนี้เขาจะกลับมาร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณ Four of Cups ในสถานการณ์ตอนนี้เขามีความเบื่อหน่ายอ้างว้างมีใครเข้ามายื่นมอบความรักความรู้สึกดีให้เขาเขาก็ไม่เอาแล้วเขาคิดถึงคุณเขามีความปรารถนาแค่คุณเพียงคนเดียว เขาต้องการกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณ Seven of Pentacles เขาบอกว่าให้คุณรอคอยเขาสักหน่อยนะรับรองมันคุ้มค่ากับการรอคอยของคุณแน่นอนเขาจะเข้ามาเติมเต็มความสุขให้คุณ The Magician คนคนนี้เขากำลังเตรียมการวางแผนที่จะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณจริงๆนั่นแหละเขาถึงไปดูดวงเรื่องของคุณมา กลับมาครั้งนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะมีความจริงใจมั่นคงกับคุณมากๆ Judgment ความสัมพันธ์ที่มันจบไปแล้วตายไปแล้วนี่แหละมันจะได้กลับมารื้อฟื้นวนกลับมาอยู่ในชีวิตของกันและกันอีกครั้ง มันเป็นการจบเพื่อเริ่มต้นกันใหม่จริงๆด้วย ต่อจากนี้พวกคุณจะมีความสมดังปรารถนาคุณจะมีความสุขสมหวังในความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอนเหมือนในช่วงเวลานี้คนคนนี้เขาพยายามสร้างรากฐานความมั่นคงให้กับตัวเองแล้วเขาจะเข้ามาดูแลคุณเป็นอย่างดีมากๆคุณจะมีความสุขความมั่นคงคุณจะอยู่ดีกินดีอย่างสุขสบายเลยแหละนะ Six of Cups นี่ไงคนรักเก่าที่พวกคุณจะได้กลับมาคืนดีกันรักต่างวัยของคุณก็ได้นะหรือเพื่อนสมัยเรียนหรือรักตั้งแต่อดีตชาติที่พวกคุณจะได้วนกลับมาอยู่ในชีวิตของกันและกันอีกครั้งเพราะพวกคุณเป็นคู่ที่ถูกกำหนดมาเพื่อเป็นของของกันและกันในชาติภพนี้นั่นเอง Eight of Cups ความสัมพันธ์ที่พวกคุณเดินหันหลังจากกันไปจบกันไปแล้วแต่มันไม่สามารถที่จะเลิกรักและคิดถึงกันได้มันยังมีความอ้างว้างความปรารถนาความโหยหากันและกันอยู่นี่แหละมันถึงเวลาที่พวกคุณจะได้วนกลับมาอยู่ในชีวิตของกันและกันอย่างถาวรแล้วแหละ โทษนะคะออกมาเยอะเกิน คนที่เดินหันหลังจากคุณไปเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเลิกรักและคิดถึงคุณได้เขาเลยจะกลับมา take action ในความสัมพันธ์เนี้ยจะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะพิชิตใจคุณให้ได้ เพราะคุณเป็นคนรักที่ดีที่สุดแล้วคุณคือคนที่ใช่คุณคือคนที่เขาปรารถนาคุณคือคนที่เขาจะกลับมาสร้างอนาคตครอบครัวที่มั่นคงไปด้วยกันต้องเป็นคุณแค่คนเดียวนั้นแหละ ที่เขาจะรักคุณได้สุดหัวใจ The Chariot คนคนนี้น่าจะอยู่ห่างไกลกับคุณต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนได้เลยนะเขากำลังเตรียมการเดินทางมาพบมาเจอคุณเขาจะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณพวกคุณกลับมารักกันกลับมาคืนดีกันครั้งนี้มันจะเป็นเส้นทางแห่งความสุขความสมหวังเส้นทางความรักที่มีแต่ความเข้าอกเข้าใจอยู่เคียงข้างกันเขาจะให้เกียรติเห็นคุณค่าในตัวคุณแล้วอยู่ด้วยกันอาจจะมีแต่ความมั่นคงมั่งคั่งมากๆความสัมพันธ์เนี้ยอยู่ด้วยกันแล้วมันจะเป็นบุญกุศลหนุนนำกันและกันอีกต่างหากเพราะพวกคุณเป็นพลังงานเนื้อคู่คู่ที่มีความเกื้อหนุนดวงชะตาของกันและกันเมื่อพวกคุณอยู่เคียงข้างครองคู่กันแล้วบอกได้เลยจะมีแต่ความสุขความสมหวังความมั่นคงมั่งคั่งเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเราจะไปถามไพ่กันดูชัดแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาต่อจากนี้มันจะเป็นไปในทิศทางไหนคะ โอ้ The Union of Heart ไงพวกคุณเป็นคู่จิตวิญญาณสองกายหัวใจเดียวกันเมื่อถึงเวลาที่ใช่ยังไงแล้วพวกคุณจะได้วนกลับมายูเนียนกันและกันอีกครั้งกลับมารักกันครั้งนี้ความรักของพวกคุณมันจะยิ่งใหญ่มหาศาลต่อกันมากๆ คนคนนี้กลับมารักกันครั้งนี้เขาจะดูแลเอาอกเอาใจปกป้องคุ้มครองคุณเป็นอย่างดีมากๆไม่ยอมให้ใครเข้ามาทำร้ายจิตใจทำร้ายความรู้สึกของคุณได้อีกแล้วหรือถ้าพวกคุณมีลูกด้วยกันเขาเป็นห่วงคุณกับลูกมากๆเลยนะ คุณต้องมีความเชื่อและศรัทธาไพ่ใบนี้ชอบขึ้นมาในช่วงนี้ไม่ว่ายังไงแล้วพวกคุณเป็นคู่กันนั่นแหละนะคะคู่ที่ถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำหนดมาเพื่อกันและกันแล้ว คู่จิตวิญญาณอีกต่างหากคู่ที่มาทำภารกิจร่วมกันหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อโลกใบนี้ให้มันน่าอยู่มากยิ่งขึ้น Innocent ที่ผ่านมาคนคนนี้น่าจะทำตัวเหมือนเด็กหรือมีนิสัยเหมือนเด็กเอาแต่ใจตัวเองนั่นแหละมันเลยทำให้ความสัมพันธ์พวกคุณมีประเด็นกันไปแต่ในตอนนี้เขาเติบโตมีวุฒิภาวะที่ดีแล้วเขาจะเข้ามาดูแลคุณเป็นอย่างดีมากๆความสัมพันธ์พวกคุณจะมีการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ที่ดีกว่าแน่นอน Softness ช่วงเวลาที่พวกคุณแยกจากเนี้ยคนคนนี้เขาน่าจะไปละสร้างรากฐานความมั่นคงให้กับตัวเองสร้างความมั่งคั่งแล้วเขาประสบผลสำเร็จเขาจะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณเขาจะเข้ามาดูแลคุณให้ดีที่สุด Serendipity ปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณที่ผ่านมามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนถึงแม้มันจะเป็นเรื่องราวที่เลวร้ายทำให้คุณผิดหวังเสียใจก็ตามมันก็ยังมีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณให้คุณได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของคุณให้คุณได้ค้นเจอรักแท้ของพวกคุณและเขานั้นแหละนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมาเพื่อตัวคุณเอง แล้วมันทำให้คุณมีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตเป็นอย่างดีมากๆมันมีเกราะป้องกันให้คุณมันทำให้คุณมีความเข้มแข็งแข็งแกร่งเติบโตทางจิตวิญญาณมากยิ่งขึ้นอีกด้วย อเล็กอัพมันเป็นช่วงเวลาขาขึ้นของคุณและทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นวิบากเป็นเคราะห์ร้ายในชีวิตของคุณมันจะจบสิ้นแล้วต่อจากนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีสำหรับคุณ ดวงชะตาของคุณกำลังจะเปิดมันจะพุ่งทะยานสูงสุดแล้วแหละทีเนี้ย นี่ไง building block รากฐานแห่งความรักของพวกคุณมันมีต่อกันและกันอยู่แล้วเพราะพวกคุณเป็นพลังงานเนื้อคู่มันเชื่อมกันเอาไว้อย่างเหนียวแน่น ไม่ว่ายังไงแล้วพวกคุณจะกลับมาเติมเต็มความสุขให้กันและกันยิ่งจะทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณมันหนักแน่นมั่นคงต่อกันและกันมากๆหรือไม่คนคนนี้แหละเข้าไปทำงานสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองแล้วเขาจะเข้ามาดูแลปกป้องคุ้มครองคุณให้คุณอยู่อย่างสุขสบายนั่นแหละ Passion กลับมารักกันครั้งนี้พวกคุณจะมีแรงดึงดูดต่อกันมหาศาลพวกคุณจะมีความพิศวาสลุ่มหลงหลงไหลในตัวกันและกันไม่จากกันไปไหนแน่นอน ความสัมพันธ์นี้คุณสามารถขอความช่วยเหลือจากเพื่อนหรือคนรอบข้างของคุณได้นะหรือก็มาดูไพ่ดูดวงเพื่อเป็น guideline เล็กๆน้อยๆในการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างของคุณได้นะ Harmony โทษนะคะฮันนีมูนพวกคุณจะได้กลับมาแต่งงานพวกคุณจะได้ไปเที่ยวไปฮันนีมูนไปกระชับความสัมพันธ์ให้มีแต่ความรักที่เข้าอกเข้าใจอยู่เคียงข้างกันจะมีแต่ความสนุกสนานร่าเริงเบิกบานใจไปด้วยกันนั่นแหละนะคะขอบคุณนะคะสุขสมหวังในความรักมีความสุขในชีวิตสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองสวัสดีค่ะ